นี่กำลังแลกกันใหญ่เลยนี่แหละฮะเบื้องหลังของอันแน่
หนึ่งนะ อันนี้ 170,000 อันนี้คือพี่จะไม่เฟซนี้ก็เพจอันนี้ก็อันนี้พี่เนี่ย
อันนี้เป็นงาน อย่างจ้างๆกันแล้วนะอยู่ที่เมืองท่าแขกนะ
อันนี้คือ170,000อันนี้คือตัวพี่นะ นะครับขอเฟซเขา น้องๆเดี๋ยวพี่ขอ add เพื่อนเลยนะน่ะ
ได้เป็นเพื่อนกันดีแล้ว
พี่แขก
ขออนุญาต
add เพื่อนเลยบอขออนุญาตเด้อ
มีงานครับที่ท่าแขกมีงานนะครับ ตุ่ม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 มีเสื้อผ้ามีอย่างขายครับมีของขายเยอะแยะมากมายของกินเยอะแยะมากมายเลยเริ่มเล่าวันนี้วันแรกนะครับผมก็ไม่รู้ว่างานอะไรผมก็ไม่รู้ว่างานนี้อย่างครับมีฮอตรถไฟเหาะคุณอ่ะ โอ้มีรถไฟเด็กด้วย เอามาเที่ยวเด้ออยู่เมืองท่าแขกเด้อ มีปลาลูกโป่งอยู่นี่คือปลาปุงเป้า ปลาปุงเป้านะฮะมีลูกโป่งนำ
อาจารย์เป็นคนขายเอง
อันขายแม่
อันนี้คือเอิ้นยังไงนี่บัน
ผู้ไหน ผู้ไหนแม่เจ้าผู้นี้บอ
เรานอนแล้ว
เอาจะนอนแล้ว
อันนี้อ่านว่าไงเนี่ย
มันแพ้ว มันเพ่งเหรอ
มัน
จุก
อ่านให้เพิ่นเบิ่งแน่
สาวอ่านว่าหยัง
มันเผาจุกสาว
มันเข้า
อ๋อมันเผา
อ่า
ที่นี่เขาเรียกว่ามันเผา
เออเอา
แต่ถ้าบ้านแน่เรียกว่ามันแก้ว
นะบ้าน พี่แขก
ใช่ไหม มันเผา
มันเผาคือกันนะ
บ้านผมมันเผา
อุดหนุนน้องหน่อยอ่ะไหนๆกันไหนๆ
บ้านผมมันเผามันต้องชิมก่อนดิ
แกชิมเบิ้ง มา
ชิมเบิ้งเอาให้แน่ชิม
ย่อมือนบเพิ่นน่ะลูก
เอาผมชิมก็ได้มา
มาคนละครึ่ง
ให้แน่ชิมมา
เลือกเอาเลย
เอาให้เอาที่เจ้าแกะมาให้ซิมเบิ้งหนึ่งอันเออเนี่ยคุณยายใช่ป่ะ
ให้แน่ชิมมา ให้แน่ชิมก่อนนะฮะ
มาอยู่พี่ <laughs> เขินเขินน้องเขิน
ไปใช่หรอ
เอามีดมาแทงผมหรือเปล่าพี่แขก
ฮะ
เอามีดมาแทงผมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
แม่ค้าดุบอ
ไม่ซาไม่ดุสวย
อันนี้น้องๆเจ้าบอหรือว่าใคร หมู่นะ ลูกค้ามาแล้วเนี่ย
ลูกค้ามา
ลูกค้ามาซื้อเลยเอา
20เด้อซาวเด้อ แม่ค้ากันน่ารักรู้
กินทั้งเปลือกเลยเนี่ยดู
แม่ค้าหูตัวบ่ว่างามนี่ฮะหูตัวบ่
เดี๋ยวไอ้อุ่นหนุนเด้อ เรียกเลยครับ
แกะใหม่ได้ป่ะนี่ อยู่ในตัวนี้หัวใหญ่
อร่อยพี่แขกหวานดี
อร่อยไหม
แต่ถ้าพี่แขกบอกเองจะไม่อร่อย
ฮะเฮ้ย <laughs> ปอกก็เค็มเลยขี้มือผม <laughs> นู่นนู่นนู่นแม่เขาน่ะนู่น
เจ้าสบายดี
สบายดี
โอ้ยหลานสาวขายมันเข้าให้พ่อกับแม่เด้อจ้า
โดย แม่อันนี้งานหยังเขาจัดอยู่นี่
เพิ่นเฮ็ดอันนั้นท็อปแบบว่า
โอท็อป
งานขายอาหาร
อันนั้น3 เดือนหรือ2 เดือนเพิ่นเฮ็ดเที่ยวนึง
โอ
ผู้ข้ากับบ่ฮู้จักเนาะ
โดยโดยโดย
แล้วแต่รัฐแต่หลวงอันนั้นเพิ่นสิเฮ็ดแล้วก็
โดย
แต่เฮาล่ะมีหน้าบ้านแหละ
ครับ
มีลูกหลานมาขายมันเผา
อ๋ออันนี้หลานแม่บออันนี้นะ
เจ้า
หลานแม่
โอ้นึกว่าลูก แม่ยัง
ลูกนอนแล้ว
เออ
สาวอยู่
แม่
โอ
เลย
เดี๋ยวผม้อุดหนุนเลยนะแม่
ฮะ
เอาเดี๋ยวผมเอาพวงหนึ่งอร่อยแซ่บแซ่บ
จ๊ะ บ่อันนี้มันข้าวดอนเขียวเด้อ
ดอนแก้วเอาลงที่ดอนแก้วเหรอ
มันเผามันเผา
ดอนเขียว
ดอนเขียว
ดอน
ใกล้ๆมุกดาหารนะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อเอา
อ๋อตรงข้ามมุกดาหาร
จ้าเอาตรงเอา
ดอนเขียว
เข้าทางผู้ใหญ่เนี่ยดี
พูด
เข้าทางผู้ใหญ่ดีที่สุด
ที่สุด เออ
ยายว่าตัวนี้มันจะอร่อยกว่าหมูนี่
เพราะว่าอะไรมันเล็กดี
หรือว่าจะเอาใหญ่เอาใหญ่แต่มันเล็ก
เอาใหญ่แต่มันเล็ก
เอาเล็กแต่มันใหญ่
เอาเล็กแต่มันใหญ่ว้าย
เอาที่ว่าจังไดบัดนี้เอาตัวใด
ใหญ่ว่าไหนแซ่บ ตอนนี้นะเออเอา
อันใดค่อยก็ว่าอันนี้พอดีคำ
พอดีคำนะ
อาจ้า
โอเคเดี๋ยว อุดหนุนก่อนจ่ายตังค์กันเด้อ
บอกเขาเพิ่นขายอยู่ตลาดแล้วแม่น20 30,000เด้อ
แมน
อันนี้แหละผู้ค้าแหละเอาให้หลานมาขายละ20,000กีบ
ใช่วะ
อ๋อ
เดี๋ยว
เจ้าขอบใจ
โอ้ไม่ต้องขอบใจครับอันนี้ผมก็อุดหนุนนะครับ
ขอบใจ เจ้าเอาหลาน มา
ร้านมาเก็บตังค์แล้ว
อลิน มาเอาเงินลูก
มาอ่ะมาไป
หลานมาเอาเงินเด้อ
จ้า
มาเอาเงินเด้อ
มาเอาเงินน้ำเพิ่น
เออหลานก็งามแถวโอ้ย
เอา โอ้ไปเดี๋ยวต้องมาบ่อยๆแล้วพี่แขก
ทอนสามเด้
เออหลานก็งามแท้
อันนี้เงินเพิ่นและทอน
ไม่เท่าว่างาม
เออ
30 เออมาว่าน้ำเพิ่นขอขอบใจเด้
เอา เอาอุ่นเรียกแขกเรียก
อมาอุดหนุนอ้ายชื่ออย่างเนาะ
เอา ชื่อลุงอันแน่ครับ
อันนี้
<laughs>
ชื่อแขก
ไอ้แขกไอ้
ไอ้แขกขาย
ไอ้แขก
แขกกับ
โรตี
ไอ้อันแน่อาจารย์
ครับ ครับขอบคุณครับ
อากเจ้าเฮ็ดคลิปแต่ว่า
ขอบใจขอบคุณครับ
พวกเขาขายเครื่องขอให้เจ้าโชคดีเดินทางตลอดปลอดภัยให้สิ่ง
โดยโดยโดย โดยอู้ได้พรได้พร
โดนสั่ง
ศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองให้แม่พระพระผู้เป็นเจ้าเบิ่งแยง
โดยโดย โดย
นึกสิ่งใดให้ได้สมมักสมปรารถนามาซื้อมันเผาช่วยลูกหลานค่อย
ครับ อ๋อครับ
ขอขอบใจจ้าสาธุ
โดยสาธ
โอ้นอกจากมาซื้อเป็นเกี๊ยวจะได้พรกลับไปด้วยนะครับ
ุ ได้พรกลับมาด้วยนะ
จ้าไปเอาเงินทอน
เดินทางกลับด้วยความ
น่ารัก
ให้แขกก่อนนะคะ
สวัสดิภาพแล้ว
แม่น่ารักมากน่ารักมาก
อ้าว ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
โดยโดยโดยเอา
พูดไทยก็ได้พูดฝรั่งอังกฤษก็ดีอันนี้ของเจ้าด้วยจ้า
พูดไทยก็ได้ อังกฤษอู้ ไม่ธรรมดาเลยนะนี่
ครับขอบคุณครับ
ไม่ธรรมดา
ขอบใจขอบใจหลาย
ขอบใจขอบใจเอาเหรอ
ครับ
ๆกินเบียร์นั่งอยู่นั้น
อ๋อนี่อ๋อ
เขาได้กินเบียร์คนเดียวเนี่ยแล้ว
โอ้นั่งกินเบียร์คนเดียวเอาไปเบิ่งไปดูไปดู
พอพี่แขกมา
โอ้ยมันม่วนแท้เนาะคุณแม่
ค่อยมักเพลงลูกถุง
แม่โอ้นี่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 
นี่เบิ่งก่อน
นี่นี่โอ้ตำจอกตำจอก
นี่ บ่นี่
โอ้แม่
บ่ได้จำกับใคร
มีความสุขหลายแม่มีความสุขมากเลย
กินคนเดียวแล้วก็
นั่งกินเบียร์ผู้เดียว <laughs> อ๋อ
ฟังเท้าอันนี้น่ะนี่
โดยโดยโดย
โอเคแล้วก็บ่เอาของหน้าค่อยไปไว้โลเลยเฮ็ดจักหน่อยมันสิเป็นพิษทางอื่นเพราะว่าแค่บ่มีหน้าเบี้ยว
โดย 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 โดย
ข้อยก็อยากมักดีมักงาม
โดยโดยแม่
ขอขอบใจหลายๆ
ขอบใจแม่ขอบใจแม่คือกันแม่ขอให้แม่มีความสุขหลายๆเด้อ
เดี๋ยว รุ่นนี้เขาต้องเต้นบาร์สโลปโชว์แล้ว
นะ บาสลบแม่เต้นเป็นไหม
เป็นจ้ะ
อ่ะสักจอนหนึ่งหนึ่งสอง
สักตอนนึง
โอ้สาวเสียง
อ่า
เออฟัง
ขวาง
บ่แม่นบ้านสลบบ่แม่นสาวเชียงขวาง
อ๋อเป็นยัง
อ้ายก็งามน้องก็งามพวกเจ้าล่องอ่ะ
ไอ้กะงามมันร้องจังใดละแม่
อ้ายก็งามน้องก็งามจะหักไปดีเอ้าอ้ายก็งาม
อ่ะแม่ร้องด้วย
น้องก็งาม
เออ
โอ้โหนี่ดังแล้วเนี่ย โอ้โหสวยมากเลยนี่
น้องนั้นงาม
นารินต้องช่วยคุณยายด้วยเนี่ย
เหมือนเอื้อย
โอ้ยถ้าทางเป็นสาวนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยดู
งามบ่ อ้าวร้องแล้วแม่เจ้า
ร้องบ่เป็นแม่
ได้แต่คิด
ไอ้กะงามแม่กะงามกันเด้อโอ้ยปุ่นอ่ะว้ายสเต็ปสวยมากเลยคุณแม่
ช่วยหน่อยนารินช่วยหน่อย โอ้โหดูนี่ดูเอวเอวหิวหิว
ว้ายระวังมาเฮ้ย
หิว
ร่างงาม
แท้
งามเหมือนดอกไม้
เออ ตึง
กลางฮักใคร
หืม
หน้าเสยซุม
คลิปนี้ร้านมิวเดี๋ยวผมจะกลับมาหาคุณยายใหม่นะ
ชมแก้มน้อง
โอ้
ได้แต่คิด แต่เดี๋ยวคนกับบ่เป็นเด้ออายุ
เอาซ้ำนี้แหละแม่
อันเพลงน่ะ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อแม่เด้อโอ้อยู่ดี
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจ
มีแหงมันยืนมันยืน
ไหวบ่
เป็นตัวละสิ
เออ
มาสลับก่อนกับคุณ
ละก็
เออ
ยายไหวบ่ไม่ไหวนะ
ตาดาดา
จาติปาเดจาเดเซ
อีกแล้วเหรอ
เออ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 
นี่สู้คุณยายไม่ได้เนี่ยดู
ร้องแล้วแม่ที่เจ้าฮะ
อาดามาติดาปีดาเป
โจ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 
อะตุมาติดากือดากืออบจาอึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บปาดิโปดิเปดิปา
โจโจ
อ๋ออ๋ออ๋ออีอะอืออือจึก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 
จุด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 โอ้
จ้าเอาตบมือตบมือตบมือ
ตบมือให้หน่อยสุดยอดสุดยอด ร้านวิวเด้อจะมาหาใหม่เด้อแม่เท่าเด้อเตรียมเบิ่งเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
สาธุ เดี๋ยวจะซื้อเบมานั่งกินน้ำ
ฮะบ่แล้วค่อยจะเข้านอนแล้วนี่ค่อยเมื่อยล่ะ
เดี๋ยวมาเลี้ยงเบียร์ก็หน้าร้านหนึ่งเลย
โอเค
เอา
มื้อละมื้อหน้ามื้อหน้ามื้อหน้า
มื้อหน้า
เลี้ยงมากินกันเลยลูกทรง
มื้อหน้า
นี่
ลูกสาวลาลาเด้อ
รักน้อยๆขอให้นานๆตูบน้อยนี่น่ะ
โด
เจ้า
ย
กินได้แต่2 ขวด
โอ
โอ้ย้
เท่านั้น
ยที่เหลือพวกคอย
ซ้ำกัน
2 ขวดแล้วก็6
กิน
ขวด 6 แก้ว
โอ้โห
ตกลง8 ขวด
เอาไป
<laughs> บาดีโบดีเปดีเปิม
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ สาวๆเด้อบ๊ายบายสาวๆหนุ่มๆบ๊ายบายเด้อไปลูกไป
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายขอบใจเด้อบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายไปเด้อบ๊ายบายหนุ่มๆมาแล้วเจอกันนะครับ
อันนี้เป็นคุณยายเห็นปะคุณยายเนาะเออสวยเป็นคุณยายเลย
นี่ได้แก้วนะ นี่ เอามากระลิ่งกิ่งบ้านเจ้าค่อย
อย่างอี อ๋อมักกะลิงปิ้ง
เอามาปลูก
มันหวานบ่ยาย
โอ้ยมันจะเกี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วเนาะ
<laughs> หยุดเดี๋ยวเด้
บ่อาชีพไหม
ชิมก็ได้
เมื่อค่อยตำเจ้าเอง บัดนี้เขาก็มาขายหมดแล้ว
โดยแม่ขอบใจ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
บ่แซ่บอะไรเลย มันสดชื่นเลย
สดชื่น
เอาไอ้นะเอาไปให้แล้วเนี่ย
ฮะ ไอ้อันนี้
ไอ้กันยาว
ไอ้ก้านยาว ไอ้ก้านยาวอะไรอยู่เนี่ย
ไอ้กันยาว
โอ้ย
นี่
ยาย
ตะลิงปิงแม่นวะ
ตะลิมปิงหวานเนาะ
จ้า ค่อยเอามาแต่พักฝั่งไทยบ้านเจ้านั้นแล้ว
โอ
ตะลิม้ปิงที่นี่หวานยายบอก
ค่อยมาปลูกหากเป็นปีเดียวนี่
เป็นไงหวานเนาะ
มันสิหวานเพียงมันชุ่ม
หวานมันชมแมนยูโอ้โหอือหือ
เอาเลย เอาจำไหม จำ
มากินมันแก้วแล้วแม่ โอ้ย
ค่อยพูดเอาเอง
กินแก้มเบียร์นี่
แซ่บขอบใจแม่พ่อละขอบใจแม่เด้อ
ข้อยก็มาขายค่อย ได้เงิน 20,000
โดยโดยโดย
จ้า
ขอบใจเด้อ
โดยเด้อโอเค
ขอบคุณอ้าวเดินทางปลอดภัยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ไปเดินทางบ๊ายบาย สาธุสาธุสาธุ
ขอให้แม่พระพระผู้เป็นเจ้าบังแยงเพราะว่าค่อยเข้าศาสนาคาทอลิก
สาธุสาธุ โดย โดยโดยโดย
โอเคขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็
โดย โดยโดย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่าภัยอันตรายให้ลูกหลานหมดทุกคน เดินทางปลอดภัย
โดย โดย สาธ
นึกสิ่งใดก็ขอใหุ้ได้สมมักสมปรารถนา
โดย
และไม่เท่าเสิร์ชอยู่นี่เฮือนน้อยๆนี่แหละไม่เท่าทรงประเสริฐ
โอ้ ทรงประเสริฐแม่เราน่ารักมาก
จ้าอินทิภาพ ค่ะ
แม่หยังซื้อแม่หยัง
แม่ทรงประเสริฐ
แม่ทรงประเสริฐจำจือแล้ว โอเคถ่ายรูปแม่หน่อย
มาไปเลยแม่
แอปเบลแอปเบล
แอปเบล
ชื่อมากัน
<laughs> แม่บอกว่าแอปเบล <laughs> ไปครับออก จากงานนะครับ มีเรือไวกิ้งอ่ะ โอ้นั่นมันเรือไวกิ้งอ่ะ ทางพี่โดดมาสันอยู่ ดูดิพี่อันแน่ ดูดิมีเบื้องหลังเขาเนี่ย เห็นเสาไม่ได้เลยนะเนี่ยขนาดติดไฟแดงอยู่เนี่ย <laughs> อ๋อไปเฮาอยู่เมืองท่าแขกนะฮะ วันนี้มาพาแน่ออนทัวร์นะครับมาทัวร์ในเมืองท่าแขก เก็บบรรยากาศแสงสียามกลางคืนให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ จะได้เจอกับ ทั้งความน่ารักนะครับของน้องๆแล้วก็ ป้าๆนะฮะพี่ๆนะฮะทุกคนเลยนะครับ ก็ได้มีโอกาสร่วมทริปเป็นครั้งแรกครับอันแน่ออนทัวร์นะฮะก็เลยมื้อนี้ก็เลยพาออกเราะแล้วก็พาเที่ยวนะฮะที่เมืองท่าแขก เมืองแห่งแสงสีแล้วก็ slow life สุดยอดเลยมื้อนี้คนยังหลายเลยนะฮะ ตอนนี้เรากำลังตรงมุ่งหน้าไปที่นานๆนี้คือ วงเวียนโบแมนเป็นน้ำพุฮะเป็นวันน้ำพุเป็นสร้างประวัติศาสตร์น้ำบ่อน้ำสร้างประวัติศาสตร์ ซึ่งสมัยแต่ก่อนนะครับอาณาจักรฝรั่งเศสได้มา โค่นล้มได้มาล้างนะครับ ได้มา ฆ่านะฮะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งผู้เฒ่าแก่อยู่นี่แหละโยนลงสร้างแล้วก็แม่น้ำโขงแถวนี้ก็เดือดเป็นสีแดงนะฮะเลือดเป็นสีแดง อันนี้คือมองท่องเที่ยวนะครับ ลาวทาว เป็นร้านเหล้านะฮะ ฮะ
ไป
ไปไหน
พี่ไปแต่ผมจะอยู่ที่นี่แหละ
อ๋ออยู่นี่เหรอ
ไม่กลับแล้วหยอก
อ๋อนั่งเล่นอยู่นี่ก็ได้ สวัสดีอีกมือหนึ่งนะครับบริเวณริมแม่น้ำโขง อันนี้คือหอหลักเมืองแขวงขมวน มาที่แขวงขมวนนี้นะครับ นี่ฮะอยู่ติดน้ำโขงเลยมาขอพรได้นะครับเป็นสิริมงคลมากเลย นะฮะ นานๆนี่เป็นหอหลักเมืองก็จะมีคุณยายคอย คอยให้พรคอยซอยคอยเหลือมัดแขนอยู่นี่นะครับ กะหอหลักเมืองนี้เป็น หอคู่บ้านคู่เมืองของเมืองท่าแขกแห่งนี้นะฮะ หอหลักเมืองตอนนี้ปริมาณน้ำโขงนี่ขึ้นเต็มเลยนะครับ โหยังหลายเยอะก็ผมว่ามันหลายกว่าเก่านั่นนี่นะ เยอะมากนะฮะเยอะมากเลย เอาตอนนี้เฮากับ อันแน่ออนทัวร์นะฮะเฮากับมาแอบใช้อินเทอร์เน็ตสัญญาณไทยนะฮะอยู่บริเวณนี้ในการ เอ็ดงานจักหน่อยหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นวัด เป็นวัดอยู่บริเวณวัดนาโบวัดนาโบเป็นวัดเก่าวัดแก่นะครับวัดแห่งนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นประตูสู่ โลกบาดาลนะครับเป็นประตูสู่โลกบาดาลจังใดเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันเพราะว่ามี บันไดเป็นรูปพญานาคนะฮะตรงนี้ฮะบันไดรูปพญานาค มีเรื่องเล่ามาแต่กี้แต่ก่อนนะฮะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะครับในการเชื่อมโยงระหว่างสองโลกโลกบาดาลกับโลกมนุษย์นะครับหรือว่าโลกของพญานาคกับโลกมนุษย์องค์พญานาคจะขึ้นบริเวณนี้นะฮะขึ้นบริเวณนี้ ท่านพุนเป็นจังหวัดนครพนมนะครับมีองค์พญานาคคือพญาศรีสัตนคราชนะครับ แต่มาทางที่ก็จะเป็นทางนี้ฮะทางวัดนาโบมี ประตูโค้งนะครับตั้งตรงครับนี่ฮะ ทางขึ้นของ นครบาดาล นะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่ามาตะกี้แต่ก้อนพุ่นละนะครับ เอาเดี๋ยวใดเฮาเอ็ดงานก้อนจักหน่อยนึงครับแล้วเฮาก็คอยออกเดินทางนะฮะวัดเก่าวัดแก่อีดีครับอยู่นี่ เส้นทางการเดินทางเฮากับอันแน่ออนทัวร์นะฮะกับมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันมื้อนี้เฮาก็แว้นกันมาเลยนะฮะ แว้นกันมาเลยอันแน่ก็ บ่เมื่อยนะบ่เมื่อยเพราะว่าสดชื่นได้เจอผู้แซ่ผู้สาวหลายก็สดชื่นตลอดเลย
วันนี้ พาไปหานางเอกหน่อย
พาไปหานางเอกหน่อยไหม
พอดีว่าน้องเขาจะบอกให้ไปที่ร้าน
เอา เขาทักแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็จะไปแบบ พูดคุยไว้ก่อนเผื่ออนาคตร่วมทริปกัน
โอเคโอเค เผื่ออนาคตได้กินดอง
น้องก็ส่ง location ให้แล้ว
เนี่ยเป็นดองท่าแขก
<laughs> เขาก็กินดอง
<laughs> แขกกระมวล <laughs> เอ้ย
มีเขากินดองมีผมมากินดองกับเคยแถวเนี้ย
เขาแหละกินดอง เราก็เป็นแค่
ผมไม่มีหรอก
พี่ชายเฉยพี่ชายที่ผ่านมาแล้วก็แอบทักทายน้องๆเล็กๆน้อยๆ
นี่น้องๆที่เมืองท่าแขกเขาน่ารักเขาจะมีอัธยาศัยดี เวลาเราเจอเนี่ยเขาก็พูดคุยยิ้มไม่เขินกล้อง
ยิ้ม
เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาเข้าใจอยู่ก็เหมือนฝั่งไทยอ่ะ
เรา แกส่วนมากเด็กๆแถวนี้เขาชอบกล้องมากเลยนะ
พอได้ไหม
ได้นี่ โอ้ไม่เห็นเดี๋ยวไปดูตัวจริงดีกว่า
อันนี้ มันสะท้อนแสง
<laughs> อันแน่แวบมาเลย อ้าวอันแน่มาทำอะไรอ่ะ อันแน่ทำอะไร
ฮะ อ๋อมา
ใช้บริการเมื่อวานโอ้เจอกันเมื่อวานนี่
แม่น
เจอกันเมื่อวานใช่แล้ว
มาแต่งหน้าเจ้าบ่าวครับ
มาแต่งงานเจ้าบ่าวจะไปบ้านอะไรนะ
บ้านน้องเขา
บ้านอย่างก่อนคือบ้านเจ้า
บันดุ
บันดุเมืองบุรพาโอ้อันนี้สาวผู้ไทยนะเปิดร้านเนาะบิวตี้เนาะ
ครับ บิวตี้ ครับ
แต่งหน้านะถ่ายรูป
ครับ ครับ
นี่คือเป็นรูป wedding รูปอย่างรูป
อันโฮมโปรไฟล์โปรไฟล์
เช็คอิน ฮะ รูปโปรไฟล์
แม่น
อ๋อรับถ่ายรูปโปรไฟล์เจ้าไซกล้องถ่ายบนมือถือ
กอง
ใส่กล้องเลยมันบอเจ้าไผ่เป็นคนถ่าย
เฮา
เจ้าถ่ายเอง เอ็ดเล็บนำบอ
เฮ็ด
แต่งหน้าเจ้าสาว
แม่น
สระผมอันแน่แต่งหน้าเจ้าสาวด้วยถ้าอันแน่จะมีแฟนอยู่แถวๆนี้นะให้อันแน่เอามาแต่งหน้าที่นี่
เดี๋ยว
ฮะ
พี่พูดผิดคนแล้วพี่ต้องพูดกับตัวเองครับ
ยื้อ <laughs> เดี๋ยววันนี้อันแน่ได้แน่วันนี้
ไม่กำลังจะไปเที่ยวบ้านเขาเขาบอกว่าเขาจะกลับบ้านก็เลยขอตามไป
อ๋อ โอ้ยบ้านเขาวิวสวยบรรยากาศสวยผ่ากลางภูเขาหินปูนเลย
หรอ
ภูเขาหินปูนเลยอ่ะแล้วก็โคตรสวยเหมือนกุ้ยหลินเมืองลาวสวยมากสวยมากเนาะงามเนาะบ้านเจ้าเนาะ
แม่น
อืม
ธรรมชาติสวยสาวสวย
ครับ
รับรองติดใจคนที่นั่นอัธยาศัยดี
หมายถึงพี่นะผมที่ติดใจอ่ะ
ฮะ
เขาเป็นภูไทยเหมือนพี่นะ
อันแน่แต่ว่าอันแน่แหละติดใจสาวผู้ไทยแน่
<laughs> เดี๋ยว พี่อย่าโยนให้ผมความลับพี่อยู่ในมือผมนะเนี่ยผมจะบีบพี่ก็ร้องผมจะคายพี่
เอาอย่างนี้ถ้าใครสนใจ สระผมอย่างนี้นะแน่แล้วก็มาแต่งหน้าเจ้าสาวแล้วก็ทำเล็บแล้วก็ถ่ายโปรไฟล์เนาะโปรไฟล์งามปะ
ครับ ครับ
งาม
งามบ่ถ่ายแบบโปรไฟล์แบบงามๆแบบหน้าใสกิ๊กนิกเอสได้เบิร์ด
ได้เบิด <laughs> แม่น
บ่แต่งเรียบร้อยให้ได้เบิร์ดเลย โอเคซื้อร้านซื้ออย่าง
ชื่อ อันร้านเสริมสวยน้องสา
ร้านหนังสือน้องสาตั้งอยู่บริเวณก่อนถึง
บ้านเหล่าโพคำ
บ้านเหล่าโพคำ
กายร้านปิ้งเป็ดลงมาทางไปทางเมืองเก่า
อ๋อ ทางไปธาตุเมืองเก้าไก่ร้านปิ้งเป็ดไปเอาเพื่อนๆที่อยู่ท่าแขกนะมาเลยมาใช้บริการอุดหนุนน้องสาในเด้อภาพโปรไฟล์นี้งามเนาะโปรไฟล์เอาไปเอสเกี่ยวกับลงเฟซลงอย่างนี้บ่
แม่นรูปเอารูปขึ้นหรือว่าถ่าย
อ๋อลืมขึ้น
รูปวันเกิด
ถ่ายหุดวันเกิดอ๋อเขามาแต่งงามๆเนาะอ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วแต่งภาพคิดยังไงคิดแพงบ่
แม่น อัน400
400 กีบ
400 500
400 บาท
เออ
แม่น
บาท
400กีบ
400 กีบก็ว้าย SAI เลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เอา400 500นะราคากันแล้วแต่ว่า มันยากไม่ยากเนาะถ้ามันยากหน่อยก็ราคาก็จะแพงขึ้นนิดนึงเอามาอุดหนุนได้น้องสานะฮะเส้นที่จะมุ่งแต่ไปพระธาตุศรีโคตบอง เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าร้านอีกเทื่อนึงเด้อ อันนี้อันแน่ก็สบายเลยวันนี้ สบายแล้ว
ไม่ถ้าไม่สระผมไม่ได้ไปบ้านน้องต้องสระ
อ๋อต้องเนื้อสระ
ครับ ครับ
อยู่บ้านเฮาบ่มีได้
เออ
ผมมีสระได้
เออ สระนี้ก่อนเราไปบ้านน้องเพราะว่าทางมันแดง
ทางมันแดงต้องคุมหัวไปด้วยนะ <laughs> เรียบร้อยเดินทางปลอดภัยนะฮะมาอุดหนุนฝากมาอุดหนุนร้านน้องสาเด้อนะฮะมื้อนี้ก็เฮาก็อันแน่ออนทัวร์นะฮะก็ได้มาใช้บริการแอร์เย็นฉ่ำน้องเขามือนิ่มอันแน่บอกนะแต่งหน้าเจ้าสาวเด้อแต่งหน้าเจ้าสาวนี่สำคัญที่สุดเลยเนาะแต่ที่สำคัญโปรไฟล์ก็สำคัญแน่นอนโปรไฟล์ก็สำคัญน้องเขาเก่งมากไปเรียนมานะไปเรียนมาตอนแรกน้องเขาจะไปเช่าอยู่ข้างในมันบ่มีค่ามันห้องเช่ามันแพงเนาะผู้ใดมีห้องเช่าแบบราคาประหยัดประหยัดหรือว่า ไซใดไซใดก็ทักมาหาน้องเขาได้เลยน้องเขาจะย้ายเข้าไปด้านใน ย้ายโนดเนาะ <laughs> จะไกลเนาะไก่เนาะอยู่นี่เนาะไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายอ๋อไปไหนแล้วเนาะอันแน่ไปคนละทางกันน่ะ อันแน่ไปทางไหน <laughs> ว้าว ไปเส้นทางการเดินทางตอนนี้เฮานะครับกลับเข้าสู่เส้นทางการเดินทาง สองคนนะฮะกับอันแน่ออนทัวร์ โดยมอเตอร์ไซค์นะฮะจากร้านมีไซรถเช่านะครับให้เฮามาไซนะครับในมือนี้กะ ดีใจหลายขอบใจเจ๊แตวเด้อ นี่ฮะทางมาก็อยู่ประมาณนี้นะครับทางมาพระธาตุศรีโคตบองซึ่งเป็นทางที่เขากำลังจะขยายเป็นไป2กับ2ไป2กับ2ครับบริเวณนี้ฮะจะเป็นถนนใหญ่เลยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอให้ฝนมันหยุดก่อนนะครับถ้าเอสไปในช่วงฤดูฝนบอกไว้ก่อนว่าเละฮะถนนที่เอสมาใหม่กับพังนะฮะ แต่ถ้าฝนหยุดนะครับสามารถเอสถนนได้นี้ตรงนี้จะเป็นถนนที่ไป2เลนกับ2เลนนะฮะ สบายเลยแบบนี้คนแถวนี้สบายเลย โอ้งามแท้โอ้เส้นทางการเดินทางเฮาออกมาแล้วครับเมื่อกี้เฮาเก่าแวะมาแคมป์คนงานสบายดี hello <laughs> สบายดีสบายดีไอโอ้เป็นแคมป์คนงานเนาะมึงนี้เนาะ เป็นแคมป์คนงานฮะเฮากับโบฮูกันเขาเคยมาบรรยากาศโคตรดีเลยทั้งเนอะภูเขาสวยมาก สบายดีมากินน้ำ <laughs> ปาด สบายดีไอสบายดีสบายดี สบายดีสบายดีสบายดีโอ้บรรยากาศภูเขางาม อันนี้เขาสวยมากอ่ะดูดิ ฮะไหน นะโอ้ไกลไป
มากินส้มมากินส้ม
โอ้ยเอาเลยไอเอาเลย อันนี้เป็นแคมป์บอกเป็นแคมป์พักซื้อเนาะ
แคมป์คนงาน
แคมป์นี้เนาะโอ้แคมป์โรงงานปูน
แม่
สวยมากเลยนะครับทุกคน
ก็เลยเห็นผู้สาวก็เลยตามมาหิวน้ำหามองกินน้ำ
กินแล้วบ่
ฮะ
กินแล้วบ่น้ำฮะ
โอ้เป็นเสียบแท้ไอขออนุญาตเด้อ
น้ำไหม
มาเดือ
มาเดือมาเดือ
มาเดือมาเดือ โอ้กินได้เบิด <laughs> มากินมาเดือ เนี่ย อันนี้นั่งเลือกเฮียนแล้วบ่
ยังต้องคันไปเฮียน
อ๋ออันนี้พักเที่ยงซื้อบ่ พักเที่ยงเลยมัน2 โมงหรอ เจ้าเฮียนอยู่ใสเฮียนอยู่ใส
มาสอนนะคะ
ฮะ ใส่น้ำกินนะ
เข้าห้องมา
ใส่อันนี้จะพักที่นี่บ่ อันนี้มันเป็นแคมป์คนงานพอเจ้าอยู่เป็นบ่ อ๋อมาฮับน้องซื้อ
บ่แม่นน้อง
มู่บ่เอาอันนี้กับมู่กัน ใส่ละน้ำเดียวน้ำหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ น้องๆพักเฮียนนะฮะน้องๆพักเฮียนอันนี้ อะไรก็ บอยบอดะไอ้ดังเน่เลย แล้วจะไปไหนต่อ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเนาะ เฮียนอยู่มสหยัง
มสนาคำ
หน้าค่ำมสหน้าค่ำ
ขอบคุณนะครับ
โอเค เอาไปละ เดี๋ยวไอ้ว่าเฮาว่าจะมากินน้ำผมไม่ได้กินซ้ำมันนี่ เจ้าตัวเฮา เจ้าว่ามากินเฮือนเฮาคนวะเอา โอเค
ขอลอกเรา
หลอกเราโดนหลอกอีกแล้ว หลอกคนแก่อีกแล้ว <laughs> เอาไปแล้วบอย ไปก็ได้
เจ้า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 
วิวงามหลายเลย
แม่นล่ะ
มื้อนี้พักบ่ไอ้มื้อนี้
ฮะ
พักงานบ่
แม่นแม่นพัก
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเจ้าเจ้า
เป็นแคมป์คนงาน อ่ะ ออกมาจากร้านเสริมสวยเสร็จแล้วก็เลี้ยนออกถนนหมายเลข12นะครับพาอันแหนมา เที่ยวนะครับพาแน่มาเที่ยวมาเบิ่ง ความยากของถนนในช่วงฤดูฝนนะฮะคุณเอารถคันนี้จอดเลยอ่ะ ไอ้รถคันนี้จอดเลย <laughs> จอดเลยแล้วบ่ไปใช่เลย ถนนแห่งรถบรรทุกนะฮะ โอ้ ว้าวว้าว ว้าว <laughs> ไม่เบรกเลยอ่ะ บ่เบรกเลยอ่ะ โอ้ ยอด อ๋อเฮียนอยู่นี่บ่ Hello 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 how are you Hello อ๋อนี่โรงเรียนเนาะ อ๋อเขานึกว่าห้องแถวบ่แม่นตัวนี้ห้องโรงเรียนตัวนี้อันนี้ห้องเรียนเนาะ โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์นาคำ ข้างหลังมีน้ำบอลนะไปต่อฮะ